สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ แบงก์ก็จะมาทำตามคำร้องขอของเพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่าน้องๆ ที่ได้ขอเข้ามาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างจากคลิปวิดีโอเก่าๆของแบงค์นะครับสำหรับไดโนเสาร์ในวันนี้นั่นก็คือ vayuraptor นั่นเองครับ วายุแรปเตอร์ ชื่อของมันมีความหมายว่า หัวขโมยลมกรด เป็นหนึ่งไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ที่จัดอยู่ในจำพวกซีลูโลซอร์ที่ยังไม่สามารถจำแนกแยกแยะให้อยู่ในวงตระกูลใดตระกูลหนึ่งได้อย่างชัดเจนครับ เพราะเนื่องจากว่าซากฟอสซิลของมันถูกค้นพบเพียงบางส่วนเท่านั้น และชื่อของมันนั้นได้ถูกประกาศไปพร้อมกับไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ จากจังหวัดขอนแก่น นั่นก็คือภูเวงเวเนเตอร์ครับ ส่วนเจ้าวายุแรปเตอร์นั้นถูกค้นพบครั้งแรก ในจังหวัดหนองบัวลำพู ทางอีสานตอนเหนือของประเทศไทยเรานั่นเองครับ มีขนาดโดยประมาณ 4 เมตร ถึง 4.5 เมตร ส่วนน้ำหนักนั้นยังไม่ทราบนะครับ รูปร่างของมันนั้นจะดูปราดเปรียวและมีความว่องไวเป็นอย่างมาก ซึ่งมีความใกล้ชิดสนิทกับฟุกุอิแรปเตอร์จากประเทศญี่ปุ่นครับ และในคลิปต่อไปแบงค์จะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ชนิดไหน ก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แบงค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอสวัสดีนะครับ